ร้านขายหวยบนดินแผงนี้นอกจากมีคุณณัฐวุฒิผู้ดูแลแล้วนกเอี้ยงคู่ใจของเขาก็ทำหน้าที่เป็นเจ้าของร้านอีกแรงหนึ่งด้วย เป็นที่รู้กันทั่วในซอยป่าไม้จังหวัดนครสวรรค์ว่ามันเป็นนกเอี้ยงจอมซ่า ห้ามลูกค้าหยิบของบนโต๊ะหวยนอกจากโพยหวยที่คุณณัฐวุฒิส่งให้เท่านั้น ใครไม่เชื่อต้องโดนมันจิกจนมือช้ำแน่ ตกเย็นหลังปิดแผงขายหวยมันก็มักจะมานั่งดื่มกินเบียร์กับเจ้าของร้านอยู่เป็นประจำเป็นแบบนี้ทุกวันจนคนบริเวณนั้นต่างรู้สึกเอ็นดูและหมั่นไส้ไปพร้อมๆกัน
การแปลกๆก็มีกินเบียร์กินเหล้าพวกเหล้าชิงชุนลูกค้ามาซื้อเหล้าก็เปิดเหล้ากินเนี้ย รินใส่แก้วให้กินก็กิน แล้วก็อีกอย่างก็บุหรี่เปิดบุหรี่ขายเขา มันจะคอยไปจิกบุหรี่ทิ้ง
แม้ว่ามันจะเป็นนกขี้เมาแต่มันเกลียดบุหรี่เป็นที่สุด มันไม่อยากจะให้คุณณัฐวุฒิขายบุหรี่ ถ้าใครเผลอวางบุหรี่ไว้มันก็จะคาบเอาไปจิกทำลายทิ้งเสีย
ไปจิกไม่ให้เละเลย
พฤติกรรมของมันไม่ได้รับการเสี่ยมสอนจากผู้เลี้ยงแต่อย่างใด หลังจากที่มันพลัดตกลงมาจากรังใต้หลังคาบ้านเมื่อประมาณสองปีที่แล้ว ตั้งแต่นั้นมามันก็กลายเป็นสัตว์เลี้ยงจำเป็นของคุณณัฐวุฒิ การเลี้ยงดูกันมาตั้งแต่มันยังเล็กจนโต ทำให้มันเคยชินกับชีวิตที่ใกล้ชิดกับคนจนมีพฤติกรรมต่างจากนกเอี้ยงทั่วไปอย่างสิ้นเชิง
ทำร้ายเสร็จแล้ว มาเร็ว มันกลัวฟันมา
หลังจากที่มันทำลายบุหรี่จนพอใจแล้วมันก็จะกลับไปเฝ้าแผงขายหวยเหมือนเดิม และถ้ามีพวกเหล้าเสี่ยงชุนแรงๆมาดื่มกินระหว่างเฝ้าแผงด้วย มันก็จะยิ่งมีความสุขเป็นพิเศษเลยครับ พฤติกรรมขี้เมาของมันนั้นคุณณัฐวุฒิเองก็เป็นห่วงอยู่เหมือนกันแต่เจ้าเอี้ยงจะกินเหล้าแค่พอประมาณ พอรู้ตัวว่าวันนี้กินมากพอสมควรแล้วมันก็จะไม่แตะต้องอีกเลย และก็ไม่มีใครกล้าไปบังคับให้มันกินอีกเช่นกัน เพราะคมปากของมันทำให้หลายๆคนขยาดมาแล้วครับ
บางทีลูกค้ามาเนี่ยเขารินเบียร์ใส่แก้วไว้ ให้กระดกกึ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 กใหญ่เลย
สำหรับอาหารการกินของมันก็ไม่แตกต่างจากคนเลยครับมันกินร่วมกับเจ้าของอยู่เป็นประจำอยู่แล้วประมาณว่านกกินคำคนกินคำหนึ่งนั่นแหละครับ
มาจังหวะ
มันติดคุณณัฐวุฒิคนเดียวเท่านั้นเพราะชายผู้นี้คือผู้ที่เลี้ยงมันมาตั้งแต่อ้อนแต่ออก และมันก็เชื่องกับเขาคนเดียวเท่านั้นด้วย
อิ่มซะแล้ว เดินไปเดินมาถ้าผมเดินขายของก็เดินตาม
อืม
แล้วเดินออกไปข้างนอกก็เดินตามอยู่
อืม
ถ้าขึ้นนั่งนั่งดูข่าวดูอะไรนี่ก็บางทีก็จะบินมาเกาะอยู่บนบ่าบนตัว
อืม อืม
การติดเจ้าของอย่างหนักของมันทำให้หลายคนเป็นห่วงว่ามันจะได้รับอันตราย อย่างเช่นการเดินข้ามถนน แต่ก็โล่งอกได้ครับ มันฉลาดพอที่จะรู้ว่ารถเป็นอันตรายกับมัน เมื่อคุณณัฐวุฒิข้ามถนนไป มันจะเฝ้ารอคอยอยู่ที่ริมถนนโดยไม่ไปไหน มันจะรอจนกว่าเจ้าของจะเดินกลับมา
เลี้ยงมันแบบเอาใจใส่มันอะ
อืม
แบบว่าเราไม่ได้ตีมันไม่ได้เลี้ยงเอาแบบเอาความรักรักมันอะ มันถึงเชื่องกับเรา
อืม
บางทีคนอื่นเนี่ยมาถึงก็มาตีมันแกล้งมันมันก็จำได้ อย่างของผมนี่ไม่ไม่มี ส่วนมากจะเชื่องเรียกปุ๊บจะมาปั๊บตอนเช้ามาถึงปุ๊บเขาจะร้องเรียกแล้ว เห็นรถผมนี่จะร้องวิ่งมารับที่รถแล้ว
อืม อืม
ความที่ว่าเขาจำจำจำผมได้
แม้ว่านกเอี้ยงตัวนี้จะพูดไม่ได้สักคำ แต่จากพฤติกรรมแปลกๆที่แสดงออกมาทำให้เรารู้ได้เลยว่ามันรักเจ้าของมันมากแค่ไหน และตัวมันเองก็น่าจะรู้เช่นกัน ว่าคุณณัฐวุฒิรักมันมากเช่นกันครับ
ก็เลี้ยงมันแต่เล็กมารักมันเนี่ย
อืม
ก็เล่นกับมันมาตั้งแต่เล็กแล้ว
อืม
พอมันออกมามันร่วงมานี่ก็เลี้ยงมันให้อาหารมันเรื่อย
อืม
เวลาเรากินข้าวมันก็มากินกับเรา มันจานข้าวจานเดียวกัน
อืม
จะตายนะกลัวก็ต้อง <laughs> ร้องไห้กัน
อืม
เพราะว่ารักมันไงมันเหมือนเป็นหนึ่งในชีวิตเราอะ